ด้านผู้ใหญ่มิ่งเมื่อจัดการกับศพป้าดวงแล้วแกจึงประกาศหาพรานผู้มีวิชาอาคมเพื่อจะออกตามล่าสิงห์กับครอบครัว ข้าจะตามล่าเอ็งให้สุดล่าฟ้าเขียว การระดมพรานครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นพรานจำนวนหกคนลูกน้องของผู้ใหญ่แล้วตัวของแกอีกรวมเป็นสิบชีวิตเดินทางเข้าป่าแทบจะเรียกว่าคัดเอาแต่หัวกะทิการเดินทางเป็นไปอย่างไม่เร็วนักเพราะต้องเก็บรายละเอียดไปอย่างช้าๆกว่าจะมาถึงสถานที่ที่เกิดเหตุก็เป็นเวลาเย็นย่ำ ผู้ใหญ่ข้าว่าใกล้ค่ำแล้วเราต้องหาที่พักก่อนเกิดเดินทะเลอทะล่าไปมันอันตรายมากมีโอกาสที่จะเจอมันก็เป็นได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็หาที่พักกันก่อน ผู้ใหญ่มั่นใจและไม่ได้กลัวอะไรเพราะมีพรานฝีมือดีระดับมือพระกาฬทั้งหกคนที่ตนพามาต่างแบ่งหน้าที่กันทำตามแต่อาวุโส บ้างไปหาอาหารบ้างไปหาไม้หาฟืนโดยที่พาคนของผู้ใหญ่ไปด้วยเมื่อทุกคนกลับมาก็เป็นเวลาที่ตะวันลับสันดอยไปแล้วพรานลบที่อาวุโสที่สุดจัดการทำเขตอาคมไว้เฉกเช่นทุกครั้งกองไฟกองใหญ่สองกองอาหารได้ถูกทำขึ้นอย่างง่ายๆด้วยความเชี่ยวชาญของพรานป่าเหล้าขาวถูกนำออกมาไหว้เจ้าที่แล้วก็กินกันคนทั้งสามที่เป็นคนของผู้ใหญ่มันต้องอยู่เวรยามคู่กับพรานกะละคนที่เหลือต่างก็นอนใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับกองไฟเพราะในป่าลึกอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นในเวลากลางคืนผ้าห่มที่คลุมกายกับเสื้อเดินป่าตัวบางที่สวมใส่คงช่วยอะไรได้ไม่มากนักในเวลากลางคืนทั้งหมดรู้สถานการณ์ดีอยู่แล้วว่าในป่านั้นมันเย็นยะเยือกแค่ไหนจำต้องพึ่งไออุ่นจากเปลวเพลิง พวกเอ็งอย่าได้หลับเวรยามกันเลยทีเดียวเสียงป่ามันเงียบสงัดแบบนี้พวกเอ็งเป็นพรานคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ปกติอยู่ในละแวกนี้ไม่แน่ว่าสมิงตัวนั้นมันอาจจะกำลังซุ่มมองดูพวกเราอยู่ที่ไหนสักแห่งก็เป็นได้ ไม่ต้องห่วงพรานใหญ่พวกข้าจะดูแลให้เป็นอย่างดี เออข้าก็จะนอนฟังไปด้วยไม่ได้หลับสนิทอะไรหรอกว่าแล้วแกก็นอนอยู่ข้างๆกองไฟกองเดียวกันกับผู้ใหญ่มันเวลาผ่านไปจะเข้ายามสองเวรยามผลัดเปลี่ยนกันแต่แล้วเสียงหมาป่าหมาในก็เห่าหอนดังใกล้เข้ามาพรานลบลุกขึ้นมานั่งเป็นขวัญกำลังใจให้กับพรานรุ่นน้องเสียงหวีดหวิวคล้ายเสียงลมพายุผสานกับเสียงที่ยากจะอธิบายกับกลิ่นเหม็นฉุนรุนแรง ทุกคนเตรียมตัวกำลังมีบางอย่างเข้ามา มีบางอย่างกำลังมา มันคืออะไรหรือพรานใหญ่ แต่ก่อนที่พรานนบจะได้ตอบอะไร ร่างอันพิกลพิการของทั้งห้าร่าง ก็ค่อยๆเดินออกมาจากราวป่า ทิศทางที่พวกเจ้าแสนถูกสมิงจัดการ หากแต่ว่าพวกมันคือเหล่าผีป่าที่จำแลงแปลงกายมาหลอกล่อ เอาพวกมันออกไปกิน เพราะวิญญาณของทั้งห้านั้นได้ถูกสิงจองจำอยู่ นนั่น นั่นเป็นพวกนายน้อยนี่นา ช่วยด้วย พ่อ ช่วยด้วย ช่วยพวกข้าด้วย ข้าหนาว ข้าหิว และทรมานเหลือเกิน พาพวกข้ากลับบ้านที ข้าอยากกลับบ้าน เสียงร้องคร่ำครวญนั้นทำหัวใจของผู้เป็นพ่อ เจ็บปวดเครียดแค้นนัก แต่เมื่อเสียงหมาเหล่านั้นใกล้เข้ามา วิญญาณทั้งห้าวิ่งหนีกันไปอย่างทุลักทุเล หมากลุ่มนี้ก็เป็นหมาผี ดวงตาของมันแดงฉาน น้ำลายไหลยืดออกมานอกปากอย่างน่ากลัว ผีทั้งห้าก็กรีดร้อง แล้วก็วิ่งหนีไป เหล่าฝูงหมาผีเหล่านั้นก็วิ่งตามไปติดๆ เสียงร้องของทั้งผีและหมา ดังสถานเข้าไปถึงขั้วหัวใจของคนที่ได้ฟัง โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ ก่อนที่เสียงและภาพเหล่านั้นจะหายไป โธ่ ไอ้แสน ไอ้แสนลูกพ่อ พรานลบ เป็นพรานใหญ่มีวิชาอาคม พรานพอจะช่วยเหลือลูกข้าให้กลับออกไปจากป่านี้ได้ไหม ข้าไม่อยากเห็นลูกทนทุกข์ทรมานแบบนี้ โธ่ ผู้ใหญ่ ข้าเป็นพราน มีวิชาอาคมสะกดป่าสะกดเขา สู้กับสิงสาราสัตว์ได้ แต่การที่จะเรียกผีออกจากป่านั้น ข้าไม่สามารถจริงๆ ผู้ใหญ่คงจะต้องหาพระคุณเจ้า ที่มีอภิญญามาช่วยแล้วละ หรือไม่ก็หมอผีที่เลื่องชื่อ ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านเราไปสี่หมู่บ้าน เขาว่าเก่งหนักหนา ผีสางนางไม้ อีกทั้งปอบและพญาปอบนั้น ก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย ถ้าอย่างนั้น หลังออกจากป่าไป ข้าจะไปตามหมอคนนี้ ชื่อหมออะไรนะ พรานลบ หมอเมฆ ชื่อหมอเมฆผู้ใหญ่ เออ นั่นละ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ข้าจะพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ข้าจะไปดู และถามไอ้สิงห์มันหน่อย ว่ามันทำอย่างนี้ทำไม ใช่มันไหมที่ทำลูกข้า หลังจากผีป่าพวกนั้นไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรเข้ามารบกวน ชาวคณะเดินทางอีก จนกระทั่งรุ่งสาง ทั้งคณะจึงได้ออกเดินกระจายกันค้นหา ไม่นานนัก กลุ่มลูกน้องของพรานลบก็ส่งสัญญาณ โดยการยิงปืนสองนัดติดกันขึ้น ทั้งหมดเดินไปรวมตัวกัน ก่อนที่จะถึงกระท่อมริมห้วย กลิ่นเหม็นเน่าฉุนรุนแรงโชยมา เฮ้ย พรานลบ กลิ่นนี้ ข้าว่ามันไม่น่าใช่กลิ่นเสือนะ กลิ่นซากเน่านะผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้าน เสือที่กินกลุ่มเจ้าแสน อาจจะไม่ใช่มันก็ได้ ใช่ผู้ใหญ่ มันอาจจะไม่ได้เป็นเสือก็ได้ พรานลบว่า ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปดูกันเถอะ มีใครอยู่ไหม ไอ้สิง ไอ้สิงโว้ย ไอ้สิง กลิ่นขนาดนี้ ถ้ามีคนอยู่ก็คงจะผิดปกติแล้วล่ะผู้ใหญ่ พวกเอ็งพากันขึ้นไปดูทีสิ สิ้นเสียงพรานใหญ่ พรานและลูกน้องของผู้ใหญ่ พากันเอามือปิดจมูก แล้วขึ้นกระท่อมไปดู เวลาไม่นานนัก พวกนั้นก็วิ่งลงมา ลูกน้องของผู้ใหญ่กับพรานลูกน้องของพรานลบ ต่างก็วิ่งไปอาเจียนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ มีอะไร นั่นมันเกิดอะไรขึ้นหรือ ข้างบนนั้นมีอะไร มีศพของผู้หญิงนอนตายขึ้นอืดอยู่ สภาพศพเป็นยังไงบ้างวะ ก็นอนตายขึ้นอืดไงล่ะผู้ใหญ่ มันเน่า นอนตายขึ้นอืด น้ำเลือดน้ำหนองปะทุไหลออกมาจากปาก ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งข้างในนั้น ไม่ไม่ ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ที่ข้าถามนะ ข้าหมายความว่ามีร่องรอยการถูกกัดของเสือไหม ไม่มี ไม่มีร่องรอยการถูกกัดเลย แล้วศพสวมใส่เสื้อผ้าไหม ใส่สิ ใส่เสื้อผ้าอยู่ แล้วไอ้สิงกับนางไผ่ลี ลูกสาวของมันหายไปไหน หรือว่าถูกเสือฆ่าไปที่อื่นแล้ว ข้าว่าไอ้สิงมันอาจจะไม่ใช่เสือสมิงก็ได้ หรือไม่ก็เป็นไปได้ว่ากลุ่มของเจ้าแสนจัดการกับเมียมัน แล้วมันแค้น มันก็เลยไปจัดการกับพวกเจ้าแสน แล้วทิ้งศพไว้ พวกเสือและหมาในมันได้กลิ่น จึงเข้ามากินซาก ส่วนไอ้สิงเมื่อจัดการกับเจ้าแสนแล้ว ก็พาลูกหนีไป ผู้ใหญ่มั่นว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ยังจะออกติดตามก่อน หรือว่าจะกลับแล้วไปตามหาอาจารย์เมฆให้มาจัดการทีเดียว ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ข้าไม่เชื่อว่าถ้าเราตามพวกมันเจอ ฝีมืออย่างพรานและพรานพวกนี้อีกตั้งหกคน ทำไมจะจัดการไอ้สิงแค่คนเดียวไม่ได้ล่ะ จริงไหม ส่วนเรื่องหมอเมฆนั้น ข้าจะให้มาเชิญดวงวิญญาณของลูกข้า แต่ก็เอาไว้ก่อน ตอนนี้เราตามไอ้สิงกับลูกมันไปก่อน แต่แล้วพรานคนหนึ่งก็ตะโกนเรียกให้ทุกคนไปดู ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ พรานลบพรานลบ มาดูอะไรนี่สิ ข้าเห็นรอยตีนเสือ รอยที่ทิ้งไว้ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด มุ่งหน้าเข้าไปในดงลึก ระยะการเดินทางของมันใช้ความเร็วค่อนข้างจะสูง ส่วนมนุษย์ที่ใช้สองเท้าเดิน ยังไม่พอ ยังต้องก้มๆเงยๆดูสถานการณ์ไปด้วย ทำให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างล่าช้า จนเวลาล่วงเลยมาถึงเย็น พรานลบจึงได้กำหนดที่พัก และให้ทุกคนไปจัดการเรื่องไม้และของกิน มันค่ำแล้วเราต้องพักก่อนนะผู้ใหญ่พรุ่งนี้เราคงจะเข้าไปในไพรลึกป่ากฤษณาดำที่นั่นมันค่อนข้างจะดิบเถื่อนมากนะไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปนานมากแล้ว แต่ข้ามั่นใจ ว่าพวกเรามากันหลายคนยังไงเสียก็ต้องจัดการกับไอ้สิงห์ได้แน่ เขตอาคมถูกกำหนดเช่นเดิมกองไฟสองกองใหญ่ลุกโชติช่วงความมืดเข้ามาปกคลุมอย่างรวดเร็วกว่าปกติไปมากความกดของอากาศทำเอาทุกคนอึดอัดแหงนมองบนท้องฟ้าทั้งที่คืนนี้แสงจันทร์น่าจะกระจ่างสดใสกลมโตเพราะใกล้จะสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงแล้วแต่กลับถูกมวลเมฆบดบังการหายใจเข้าไปแต่ละครั้งรู้สึกปวดแสบจมูกและแสบตายังบอกไม่ถูก ข้าว่าไอ้บรรยากาศนี้มันแปลกๆว่ะอึดอัดเหมือนฝนกำลังจะตกแต่แสบจมูกเหมือนกับมีก๊าซบางอย่างอยู่บริเวณแถวๆนี้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นชนิดไหน เสียงฟ้าแลบแปลบปลาบก่อนที่จะฟาดเปรี้ยงปร้างลงมาความแสบหูแสบตาแสบจมูกยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆฝนที่เริ่มจะลงเม็ดลงมาถึงแม้ว่าจะหนักแต่ทว่าแต่ละเม็ดที่กระทบกับผิงกายกลับรู้สึกคันคะเยอเม็ดฝนสีแดงราวกับสีเลือดและกลิ่นฉุนรุนแรง เร็วเข้าทุกคนใครมีผ้ายางกันฝนรีบเอาออกมาสวมใส่เร็วเข้าถ้าไม่มีก็ใช้ผ้ายางปูนอนไปก่อนหลีกเลี่ยงฝนเลือดอย่าให้มันโดนตัว ฝนเลือดอย่างนั้นหรือวะตั้งแต่เกิดเป็นคนมาข้าก็เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละแล้วนี่ก็ดันมาตกตอนที่พวกเราอยู่ในป่าด้วยสิว่ากันว่าถ้าฝนเลือดตกจะเกิดอาเพศใหญ่แล้วเราจะทำยังไงกันดีข้าหวังว่านี่คงจะไม่ใช่ฝีมือไอ้สิงห์มันนะ ผู้ใหญ่มั่นว่า โทษผู้ใหญ่นี่มันเป็นภัยธรรมชาติมันจะเกี่ยวอะไรกับไอ้สิงห์ล่ะข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีฤทธาขนาดนั้นแค่เรียกฟ้าเรียกฝนได้ก็เก่งแล้วแต่นี่มันฝนเลือดเฉียวนะ เออข้ากังวลไปเองนั่นแหละโชคยังดีนะที่มันไม่ตกหนักเพียงแค่แป๊บเดียวก็หยุดแล้วแต่ว่าแสบตาเหลือเกินนี่ขนาดว่ายังไม่ใช่ฝนกรดนะ ผู้ใหญ่ว่า หานอกจากฝนเลือดแล้วก็ยังมีฝนกรดอีกหรือแล้วฝนกรดมันเป็นยังไงล่ะพรานลบพ่อผู้ใหญ่ ก็ไม่ต่างอะไรจากการถูกน้ำกรดลาดหรอกชื่อมันก็บอกแล้วนี่ตกป่าไหนทั้งคนและสัตว์รวมถึงต้นไม้ก็ตายเรียบ โอ้โหสาธุขออย่าได้พบอย่าได้เจอเลยเจ้าประคุณ ต่างก็ยกมือขึ้นท่วมหัว เอาล่ะฝนหยุดแล้วพวกเราจุดไฟกันใหม่ เพียงไม่นานกองไฟก็ถูกก่อขึ้นใหม่ถึงแม้ว่าจะติดยากสักหน่อยแต่ก็ไม่เกินความสามารถของมนุษย์แต่เสียงป่านั้นเงียบงันอย่างผิดปกติตั้งแต่ก่อนที่ฝนจะตกแล้ว พ่อผู้ใหญ่เล่าให้พวกข้าฟังสิมันคืออะไรนะไอ้ฝนเลือดฝนกรดมันมาจากไหนทำไมไม่ใช่ฝนธรรมดาอย่างที่พวกเราได้เล่นอาบหรือดื่มกินล่ะ ก็อย่างที่พวกเองเห็นนั่นแหละวะเขาว่ากันว่าฝนเลือดตกลงเพียงน้อยนิดก็จะเกิดอาเพศไม่มากแต่หากว่าฝนเลือดหลั่งลงมามากก็จะเกิดอาเพศใหญ่ แล้วอย่างที่มันตกมาเมื่อกี้นี่ล่ะมันคืออาเพศอะไรล่ะพ่อผู้ใหญ่ บ้าพวกมึงนี่กูก็ได้ยินได้ฟังมาเหมือนกันกูก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ผู้ใหญ่มั่นบ่นทันใดนั้นเสียงแผ่นดินลั่นสะเทือนเสียงกึกก้องโกนจนาดของช้างป่านับร้อยตัวที่ดังใกล้เข้ามา แย่แล้วพวกเรารีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดเร็วเข้า พรานลบตะโกนบอกพวกที่เป็นพรานรู้ดีอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงแกคว้ามือผู้ใหญ่ให้วิ่งออกไปเพื่อขึ้นต้นไม้ใหญ่ เร็วเข้าผู้ใหญ่เร็วพวกมันมากันแล้ว ทั้งสองปีนขึ้นมาได้ทันอย่างหวุดหวิดทั้งหมดนั่งเงียบอยู่ด้านบนเห็นกองไฟถูกเหยียบย่ำจนมอดไหม้ช้างตัวใหญ่จากโขลงชูงวงร่อนไปในอากาศราวกับว่ามันกระสากลิ่นแปลกปลอมก่อนที่จะร้องเสียงลากยาวดังก้องสถานไปในความมืดทันทีที่สิ้นเสียงของมันทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเสียงโครมครามประสานเสียงล้มของต้นไม้พร้อมกับเสียงกรีดร้องของใครหลายๆคนบัดนี้ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เสียงการเหยียบย่ำและกระทืบดังอยู่พักใหญ่แต่เสียงกรีดร้องนั้นได้เงียบไปนานแล้วเมื่อรอจนเสียงนั้นผ่านไปจนแน่ใจแล้วว่ามันจะไม่ย้อนกลับมาอีกพรานลบจึงตะโกนลั่นถามออกไป พวกมึงมีใครเป็นอะไรบ้างส่งเสียงรายงานตัวกูหน่อยสิวะ สิ้นเสียงของพรานลบเสียงพรานทั้งห้าก็รายงานตัวกันจนครบแต่ทว่าไม่มีเสียงคนของผู้ใหญ่แม้แต่คนเดียว เฮ้ยไอ้โตไอ้ก้านไอ้โทนพวกมึงเป็นหาอะไรวะทำไมไม่ขาน เสียงผู้ใหญ่มั่นตะโกนออกไปทั้งที่ใจก็ไม่ค่อยจะดีพรานลบกราดไฟฉายส่องไปบริเวณรอบๆก่อนที่จะไต่ลงมาทุกคนต่างก็ตามลงมาด้วยใจระทึกกลิ่นคาวคลุ้งของเลือดบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าคนทั้งสามนั้นได้จากไปแล้วแสงไฟที่สาดส่องกระทบซากที่แตกหักแหลกเหลวจนไม่สามารถที่จะรู้ว่าเป็นใครและส่วนไหนกันบ้าง ข้าว่าคงจะไม่ดีแล้วล่ะผู้ใหญ่อะไรที่ไม่เคยเกิดก็เกิดหากเราผ่านคืนนี้ไปได้ข้าว่าเราควรออกจากป่าไปให้เร็วที่สุดนี่ขนาดว่าเพิ่งจะเข้าย่ำค่ำมาไม่เท่าไหร่ พรานลบว่า ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละพราน พวกเอ็งสามคนไปที่ชอบที่ชอบเธอว่า รอข้าเจอตัวอาจารย์เมฆข้าจะพาพวกเอ็งกลับ นับว่าทั้งสามเป็นสมุนคู่ใจของผู้ใหญ่มานาน ย่อมรักพวกมันเป็นธรรมดา พี่ลบข้าว่าคืนนี้พวกเราปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ดังเดิมดีกว่า ยังไงเสียอยู่ที่สูงก็ยังปลอดภัย เมื่อทุกคนเห็นดีตามที่พรานรุ่นน้องว่า จึงปีนกลับขึ้นไปอีก เวลานี้ทั้งความกลัว ความหนาวเหน็บ และสารพัดที่อธิบายไม่ถูก ได้ถาโถมใส่ทุกคน โดยเฉพาะพรานทั้งหก รวมถึงพรานลบด้วย ยังอีกยาวไกลกว่าฟ้าจะสาง ไม่รู้ว่าต้องประสบพบเจอกับอะไรอีก ลำพังพรานด้วยกันทั้งนั้น ดูแลตัวเองได้ หากถึงเวลาคับขันขึ้นมา ทุกคนรู้ดีว่าต้องทำยังไง เวลาผ่านไปจนจะเข้ายามสอง แต่ทุกคนยังสติบริบูรณ์ เพราะต้องระวังรักษาชีวิตรอด เพราะเสียงป่ายังคงไม่น่าไว้วางใจ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับตาสว่าง นั่นก็คือมีแสงไฟสีส้มอมเขียว ที่กำลังเคลื่อนตัวใกล้เข้ามา ดูแล้วมันมีด้วยกันหลายดวง พร้อมกับแสงไฟกระพริบ เสียงหวีดหวิวคล้ายกับพายุที่พัดกระหน่ำ แต่ต้นไม้กลับไม่ขยับ นอกจากเสียงที่ดังน่ากลัวแล้ว กลิ่นของมันก็ยังเหม็นเน่าอย่างน่าสะอิดสะเอียน แย่แล้ว นั่นพวกกระสือดง มันกำลังมา ว่าไงนะ กระสือดงอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วผู้ใหญ่ มันคงจะได้กลิ่นคาวเลือดของไอ้สามคนนั่นแหละ ทุกคนเงียบนะ อย่าส่งเสียงดัง ถ้าเราไม่เสียงดัง มันคงไม่เห็นพวกเราหรอก เพราะว่ากลิ่นคาวของพวกมันรุนแรงพอ ที่จะให้ความสนใจพวกมัน พรานลบว่า แล้วก็เป็นอย่างที่พรานลบบอก หัวกระสือห้าหกหัวนั้น พุ่งโฉบลงไปยังพื้นดินที่เปรอะไปด้วยเลือดและเศษซาก พวกมันแลบลิ้นเลียไปตามพื้น บ้างก็แย่งกัน เอาหัวชนกันจนเสียงดังไปหมด ภาพแสงไฟที่มีใบหน้าอยู่ในนั้น มันมีทั้งหน้าหญิงแก่ หน้าสาว และหน้าของชายแก่ ล้วนดูแล้วน่าสะพรึงกลัวไปเสียทุกหัว พวกเขาเพิ่งจะรู้ในวันนี้เอง กระสือนั้นมีผู้ชายด้วย เอกลักษณ์ที่ตรงตามที่เล่ามา คือมีหัว และพวงไส้พร้อมหัวใจ ที่เรืองแสงและกระพริบ ตัวที่ยังสาวอยู่ไม่ได้มีเขี้ยวงงออกมานอกปาก เหมือนหน้าชราเหล่านั้น แต่กลับมีเพียงลิ้นที่ยาว และเขี้ยวแหลมเล็กคล้ายเขี้ยวเสน่ห์ แต่ยาวกว่าเล็กน้อย ดวงตาที่แดงกล่ำคล้ายเบิกถลน มันช่างน่ากลัว เกินกว่าที่คนปกติจะทนมองได้ ยิ่งเสียงกรีดร้องและการแย่งอาหาร ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้พบเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ ร่างกายอันสั่นสะท้านด้วยความกลัวของผู้ใหญ่ จนทำเอาพรานลบต้องตบไหล่เบาๆเรียกสติ แต่ทว่าแกกลับสะดุ้งตกใจ ทำปืนหลุดมือล่วงลงไปยังพื้นจนเกิดเสียงดังทันใดนั้นพวกมันก็หันหัวมายังต้นเสียงพร้อมๆกันก่อนที่จะกรูกันเข้าไปหาต้นไม้ที่ผู้ใหญ่กับพรานลบนั่งอยู่เมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้การใช้อาวุธจึงได้เริ่มขึ้นพรานลบสาดกระสุนปืนออกไปโดนหัวของพวกมันโชคดีที่เป็นกระสุนลูกปลายจึงทำให้พวกนั้นมันผงะหงายไปพร้อมกันหลายหัวเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังระงมแกจึงได้ตะโกนลั่นแข่งกับเสียงพวกมันสั่งให้พรานพวกนั้นยิงเสียงปืนดังขึ้นแทบจะพร้อมกันจังหวะนั้นพรานนบจึงได้หักลำเอาปลอกกระสุนเก่าทิ้งแล้วใส่กระสุนลูกใหม่ลงไปแต่ทว่าก็ได้มีหัวกระสือหัวหนึ่งที่มันพุ่งโฉบมาจวนเจียนจะถึงตัวแกไม่ทันที่จะเหนี่ยวไกลจึงได้ฟาดมันด้วยด้ามปืนสุดแรงพวกที่อยู่ต้นไม้ต้นโน้นก็กำลังเปลี่ยนกระสุนและไม่สามารถที่จะยิงเข้ามาได้เพราะว่ากระสุนถูกผู้ใหญ่และพรานลบเอาแต่เมื่อหัวกระสือถูกฟาดร่วงลงพื้นพวกนั้นจึงได้ยิงออกไปพร้อมๆกันในที่สุดพวกมันทั้งห้าหกหัวก็กรีดร้องหนีไปราวกับนกปีกหัก โอ้ยข้ายังไม่ตายใช่ไหมไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้ในป่าพวกเอ็งเป็นพรานเข้าป่ามาพวกเอ็งเคยเจอไหมแบบนี้นะ ไอ้เจอน่ะมันก็เคยเจออยู่หรอกผู้ใหญ่แต่ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้นี่แหละอาถรรพ์ของฝนเลือด พรานลบว่า แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปดีล่ะพรานข้าชักใจคอไม่ดีแล้วสิ ก็คงต้องนั่งภาวนาขอให้มันเช้าเร็วๆเท่านั้นล่ะผู้ใหญ่กว่าจะสว่างก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอีกพวกเองกระสุนปืนมีพอกันไหม พรานลบตะโกนไปถามพวกลูกน้องที่เป็นพรานด้วยกัน ของข้ามีอยู่สิบกว่าลูก ของข้าก็เหมือนกันของข้ามีไม่ถึงสิบแล้วละ พวกเองก็ใช้กันอย่างระมัดระวังก่อนแล้วกันของข้าก็มีประมาณสิบกว่าลูกนี่แหละแล้วของผู้ใหญ่ล่ะมีกี่ลูก ของข้ามีเกือบสามสิบลูกแน่แต่ปืนของข้าหล่นอยู่ข้างล่างจะทำยังไงดี พรานลบสาดไฟฉายไปรอบๆก่อนที่จะไต่ลงไปเพื่อที่จะเก็บปืนให้ผู้ใหญ่แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดเมื่อไอ้ลายพาดกลอนที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและซุ่มอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่มันกระโจนเข้าใส่พรานลบทันทีร่างนั้นล้มหงายลงไปอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวส่วนพรานทั้งห้าคนนั้นวาดปากกระบอกปืนสายไปมาเพื่อหาจังหวะจะยิงแต่ก็ยิงไม่ได้เพราะเกรงว่ากระสุนปืนจะโดนพรานลบเข้าปืนของผู้ใหญ่ก็อยู่ไกลจากมือของแกเกินไป ทั้งเนื้อทั้งตัวก็เหลือเพียงแต่มีดเล่มเดียวที่เหน็บอยู่ที่เอวด้านหลังและนอนทับมันอยู่แต่ทว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปเอามันออกมาใช้งานได้เพราะบัดนี้หน้าของเจ้าป่าอยู่ห่างจากหน้าแกเพียงแค่ฝ่ามือกันแกจึงตัดสินใจฉกเข้าไปที่ใบหน้าของมันหมายจะต่อยเข้าที่จมูกที่เป็นจุดที่นิ่มที่สุดของมันแต่ทว่าเสือร้ายกลับอ้าปากงับเข้าที่แขนของเขาทันทีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของพรานลบดังสะท้านไพรพร้อมกับเลือดที่พุ่งทะลักออกมาบัดนี้แขนข้างขวาของเขาได้ถูกเสือร้ายกัดขาดไปแล้วมันสะบัดมือข้างที่มันกัดทิ้งไปในความมืดก่อนที่จะก้มลงงับเข้าที่คอของแกแล้วกระชากจนหลอดลมขาดเนื้อก้อนใหญ่ที่ลำคอช่วงหน้าเปิดออกมา ร่างของพรานลบกระตุกสองสามครั้งแล้วก็แน่นิ่งไปคนที่อยู่ด้านบนนั้นต่างก็หวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนผู้ใหญ่คิดว่าเสือตัวนี้เป็นสมิงเจ้าสิงจึงได้เอ่ยออกไปด้วยความกลัว ปล่อยพวกข้าไปเถอะอย่าได้ทำอะไรพวกข้าเลยพวกข้าจะไม่ยุ่งกับเอ็งอีกต่อไปได้โปรดปล่อยพวกข้าไปเถอะ บัดนี้เสียงของผู้ใหญ่ได้ดึงดูดความสนใจของมันทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมันไม่รู้เลยว่ามีมนุษย์ซ่อนตัวอยู่ด้านบนนั้นและอีกอย่างเสือตัวนี้ไม่ได้เป็นสิงห์หรือไพรีแต่มันเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่ที่ออกมาจากดงลึกเพื่อมาหาอาหารเสียงขู่คำรามของเจ้าป่าดังสะท้อนไปในอากาศมันวกไปวนมาราวกับว่ารายล้อมไปด้วยเสือก่อนที่มันจะกระโจนขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วกระชากขาของผู้ใหญ่มันจนร่างนั้นร่วงลงมากระแทกพื้นเพราะขาคบที่ผู้ใหญ่อยู่นั้นมีความสูงเพียงห้าเมตรเมื่อร่างของผู้ใหญ่ตกลงมากระแทกพื้นมันก็ขบขย่ำทันทีก่อนที่แกจะแน่นิ่งไป หลังจากนั้นเสียงกัดกระชากและการแทะกินเศษซากของศพทั้งสองก็ดังขึ้นตอนนี้พรานทั้งห้าต่างก็ชั่งใจว่าจะจัดการยังไงดีพวกเขาอยู่บนต้นไม้ที่ค่อนข้างจะสูงต้นหนึ่งอยู่สามคนอีกต้นหนึ่งอยู่สองคนเสือเพียงตัวเดียวคนตั้งห้าคนถ้าจัดการก็คงจะไม่ยากเมื่อคิดได้ดังนั้นทั้งสามจึงบริกรรมคาถาเป่าไปที่ปืนหลังจากที่จบคาบแล้วก็สาดกระสุนไปทันที กระสุนทั้งสามนัดถูกส่งออกไปติดๆกันร่างเสือใหญ่กระเด็นไปพร้อมกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดหลังจากนั้นจึงสลัดปลอกกระสุนเก่าออกเพื่อที่จะใส่กระสุนนัดใหม่เข้าไปอีกสองนัดจากต้นไม้อีกต้นหนึ่งก็ดังขึ้นทันทีกระสุนทั้งห้านัดปะทะเข้ากับร่างเสือใหญ่ที่บัดนี้มันนอนสำลักเลือดโครกครากอยู่ปืนสามกระบอกจึงส่งกระสุนออกไปอีกถึงกาลอวสานของมฤตยูไพรมันนอนนิ่งไม่ไหวติงท่ามกลางสายตาของสองพ่อลูกที่อยู่ในร่างสมิงที่ซุ่มดูอยู่ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง ว่าแล้วทั้งคู่ก็วิ่งกลับไปยังถ้ำพักอาศัย โดยที่พวกตนไม่ต้องลงมือทำอะไร และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ